<laughs> มานี่กะ หลวงตาเพิ่นสิไปอยู่วัดพุ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ หลวงตาค่ะท่านผู้ชม แอดก็เลยมา จัดผ้านะคะ จัดผ้าสวยเนาะ
เนาะ สวยดีเด้
อันนี้กล่องแห้งสวยเหรอเบิ่ง
เบิ่งในกล่องแห้งสวย เบิ่งตาอินแน่
โอ้
เจ้าก็ไปหาถ่ายเอา
เจ๊ตังคือเฮ็ดงามแต่พี่น้องกับพี่น้องบ้านหนองไผ่เฮ็ดนำกัน <laughs> เฮ็ดงามคือเจ้าของอาจารย์นะคะ <laughs> เออ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพี่น้อง เอาเฮ็ดเทื่อแรกก็สวยงามก็ได้คำย่องแล้วนะคะ สาธุ เอาบุญนำกันเด้อมื้ออื่นนี่ มาแล้วบ่ เบิ่งของจริงบ่บัดนี้ เอาของจริงมาดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นว่าได้ตัวเลขจากส้มนะคะ
ไหนเขียนไว้ไหน
ใครจะแน่กว่าใครที่เอามาเมื่อวานโทรศัพท์ก็มีบอก
ไปเปิดเบิ่งในโทรศัพท์
อ้าว ตาอินก็อยู่ในโทรศัพท์
ถืกแล้วค่ะ ถืกแล้วค่ะ ถืกแล้ว ถืกแล้ว มัดขาแน่นๆเด้อค่ะ มัดขาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ม
ไม่ สิบ่อ่านก่อน
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
เอ้า สิบ่อ่านก่อนบ่ตัง
อีหยังค่ะ ใส่ยาเลข เลขหยังโอ้คือคักแท้
นี่เลข 8 อันนี้เลข 0
สัตว์คักสัตว์แน่ เอาลง เอาลงข้างล่างเบิ่งกันดู เอาวาง วาง ถือ เออ เอาวาง เดี๋ยวเด้อ
เป็นคือยิ้มแบบมีความสุข
บัดนี้พี่น้อง โอ้ สัตว์ขนาดเลย
สัตว์เด้อ 850 นะคะ
อันนี้ของแท้เด้นี่ โอ้ บักสมจักมื้อแล้วคือยังสดคือเก่าอ่ะ
เอามาจากวัดฮอดไส
ยัง
มาวันนี้ไง
เอามาเมื่อวานหรือวันนี้
เอามาเมื่อวานนี่
เลขสองอย่าง อย่างนี้แห้งคัก
แห้งคัก
เอามาจะใส่
เพราะว่าอัน
อีตุไปจูดสวด
อันนี้ที่มาที่ไป
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน
เอาถ่ายรูป
เดี๋ยวให้แฟนคลับดูอันนี้ก่อน
บอกบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวสิริพรเป็นคนถ่าย
หมุนนิดนึง
ใช่เลยยาย
นี่แหละ นี่แหละ
เลขหยังจะว่า
850
850 บ่ 85 คือ 8 8 แม่นอยู่ แต่ว่าอันมัน 5 คือ 3 อันนี้
เอาละว่าหา
บ่ แต่ก็นึกว่าเลข 3 หว่า
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง
เขาก็ว่า 830 อเล็กจะว่าตัวใด พี่น้องว่าตัวใด พี่น้องเบิ่งซอยเนี่ยค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ 8 กับ 0 นี่โคตรชัดเลย
ยังไงก็ว่าแม่น 3
ข่อยว่า 3 ข่อยบ่ว่าหาน้ำหมู่เด้
3 มันคือ 3 มันเป็นหยังจังสิมางอหัวอยู่ข้างหลัง
สร้างกูว่า 3
ผู้ขาว่า 3 บ่แม่นหาค่ะท่าน
นี่ ผู้ชม นี่แม่ นี่แม่ จากนี่มานี่กูว่า 3
แม่น แม่น นี่ แม่น ข่อยก็ว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เนาะ
เออ พวกนี้สิว่าหาไปนี้ จากนี้ไปนี้ แต่ว่าเฮามาเบิ่งหม่องนี่
อ๋อ นี่ โอเค
ค่ะ แม่น แม่น คิดเหมือนกันเลยนะคะ 8อ่ะหมุนหมุนจักหน่อยกันเดี๋ยว
ไม่มาวันที่2เป็นหยังอันนี้พ่อละบัด
เดี๋ยวจะเอาที่สองมามันเดี๋ยวหมดมีเท่านี้เนาะ
เออถามตูดตัวนั้นล่ะ
โอ้
ไม่แค่นี้
อ่ะโอเค
หมุนไปหยัง
หมุนไปมีเท่านี้เอาไปทางพี่บ่นี่
จุด
เผาศพอยู่บ้านลาด
แม่แก้วจ๋าเนาะ
ยายแก้วจ๋า
อยู่ไส
มานี่
แก้วจ๋า
จุดอิหยังก็
จุดไอ้ชนวนนั่นแหมชนวนสิเขาอันจุดมัน
จุดอยู่ผมมันแลนมานะนาง
อืม
ไฟพาเลิกอะนะ
ไฟพะเลยอันไฟอัน
สีเผาศพ
จี๊ดไปตำแม่มันนะ
จ้ะเป็นหยังเป็นจะได
บึมขึ้นมันก็ขึ้นเนาะ
เออ
ขึ้นคือจังบังไฟตะไลแหม
ค่ะ
มันพอดีมันขึ้นไปแล้วมันก็แตกออกก็เป็นท่งแดงๆเนาะ
ก็ใหม่เป็นคือจังไอ้อันหางประทัดนี่แห
ค่ะ ค่ะ
สามตัว
เป็นจะได้บ่นี่
มันก็เป็นธง
แล้วไงต่อ
มีเลข
มีเลขสามตัวเนาะกับเลขสองตัวนำเนาะ
729เนาะ
729กับ
ข้างล่างก็31
เห็นในหันเลย
เป็นเลขเลย
มันมีอันที่ทายไว้อยู่บ่
บ่ได้ถ่าย
บ่
แต่ว่าหลายคนเห็นเหมือนกันเหรอ
เออเห็น
กันมันบ่ได้เบิ่งยากมันเป็นธงแดงๆ
มันเป็นท่องคือหางประทัดที่เขาจะจูดสุดมันสิเป็นตรุดลงมาจังสีนะ เป็น
จังเขาเจ้าจูดบังไฟแต่ไรมันเป็นขั้นโฮมลงมาจังซี่นะอันนี้เป็นธงแดงๆเนาะ
ธงแดงซ้ำนี่ก็สิมีเลข
โอ้กะซ้ำหางประทัดนั่นแหละ
เราก็ได้เอามาให้เบิ่ง
ค่ะ
กับไอ้
729ข้างล่าง 31
729 เห็นในส้มตัวไหน
เห็นในธงสีแดงนะ
ธงสีแดง
อืม
ที่จุดไอ้
ที่จุด
งานศพแม่แก้วจ๋า
เห็นในธงคือ
729
729เห็นสมเด้
เห็น
ส้มแล้วก็ตั้งหาก
จะเห็นเลขหยังอยู่ในสม
ว่าไผเอาไปถามแล้ว
8
830
830เห็นคือเจตังแต่ว่าบ่เห็น850อันคุณอาเห็
อันนั้นอันกับอีกอันหนึง
เข้าว่าเลข
ไอ้พระเพิ่นท่านลายซิกที่บวชอันนาไฟไปท่านลายซิกแม่นบ่เพิ่นก็บอกว่ามาเข้าฝันนั่นเพราะว่ายายแก้วจ๋านั่นบอกว่า
ว่า
อันจังไหนแก้วจ๋าก็สิไปอยู่กองสลากอันก่อนที่เราพระน่ะตายพระอาจารย์ว่าเห็นบ่ย่าค่อยออกกองค่อยอาย
เราตายแล้วบ่ไปไสเราสิไป
เออเราจะไปกองสลากก่อนแล้วว่าพระอาจารย์ว่า เพราะว่าไอ้ที่เน้นที่บวชหนาไฟนี่เขาเจ้าก็เลยบ่ให้ซึกมือนั่นแม่นบ่มือเฮาไปนั่นพอมื้ออื่นเช้ามาจังให้ซึกแม่นบ่บัดนี้เขามาเพิ่นก็เลยมาเข้าความฝันว่า90นี่พระอาจารย์ว่า
ค่ะ
90
สรุปว่า
90เอองวดนี่ล่ะ
90 830 แล้วก็7
มองเดียวกัน
729
729
ก็มีข้างล่าง31นะ
31อีกเอาสิ
บ่ได้แปลหยัง
หันไปทางนั้น
อ๋ออันผู้ว่าแก้วจ๋านี่เล่าอันนั้นละบอก
งานศพเราล่ะ
งานศพเรา
งานศพเล่า
เพราะว่าเรามาทอดกฐินอันอยู่วัดบ้านเฮาวังหันนั่นนี่ผู้เฒ่าๆนั่นนี่
ค่ะ โอ้ จ้ะ
บ้านเราก็มานั่งบัดนี้เราเมื่อฮอดเฮ็ดทอดกฐินแล้วเราเมื่อฮอด
อ่า
บ่โดนเราก็ว่าบอกว่าเราเมื่อยเมื่อยลูกหลานก็พาไปไอ้โรงพยาบาลกสินก็บ่มีอีหยังก็ว่าลูกหลานก็เลยว่าพากลับมารักษาอยู่เฮือนนั่นเพิ่นก็มานอนซื่อๆเพิ่นก็ไปเลยสิแม่บ่ได้ป่วยบ่ได้หยังสินะ
แสดง
เบิดบุญแหม
แสดงว่าอันเพิ่นก็สิบอกเลขก่อนไปแล้วสนะ
เมื่อนั้นเพิ่นยังมาทอดกฐิน
บอก เอาเป็นแนวทางไว้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้โชคให้หมานเนาะ เพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ที่แอดไปทำบุญอยู่วัดอินทรวิหารนะคะ กะทางผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นกะเว้ากะเล่าสู่ฟังนะคะ ว่าพระอาจารย์เอาหมากส้มให้นะคะ ในหมากส้มนะมีเลขค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลขนะคะ พากันเห็นสามตัว 850 แล้วก็ 830 พี่น้องได้เบิ่งในคลิปบ่ค่ะ ผู้ใดที่ได้เบิ่งในคลิป พี่น้องเห็นเป็นตัวใด ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เห็นเป็นตัวเดียวกันบ่ หรือว่าอาจจะเห็นแตกต่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเลขของยายแก้วนะคะ ที่เพิ่นจุดประทัดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้หางตัวเลขมานี่ 729 และ 31 นะคะ ส่วนคุณยายแก้วที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพิ่นได้มาเข้าฝันนะคะ มาเข้าฝันคนไทบ้านนะคะ เข้าฝันว่าเพิ่นได้ไปกองสลากแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขที่เพิ่นได้มา 90 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องของเจ๊ตังคนผู้ไทยกะเป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นเนาะพี่น้อง กะไปกะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมแนวทางนะคะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางที่แอดขึ้นหน้าจอให้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ที่เขามาติดตามรับชม ขอให้โชคๆ มั่นๆ สุผู้สุคนนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากติดตามเพจเจ๊ตังคนผู้ไทยนำแหน่เด้อค่ะ โชคๆ มั่นๆ สุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ